สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้ำยืนที่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนมาเมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้งอีกแล้ว เป็นหยังคือได้มามื้อวานนี้ ขอบคุณน้อง FC เกาหลีนะคะ ซึ่งเป็น FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ เพิ่นมีความประสงค์อยากให้สาวน้ำยืนนี่มาซื้อเตาแก๊ส เป็นเตาแก๊สปิกนิกเนาะมื้อวานนี้สาวน้ำยืนก็มาซื้อให้แล้วพี่น้องพอมาซื้อไปนะคะ หลายคนก็บอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยย่านเพิ่นเอาไปใส่โน่นนั่นนี่หลายๆอย่าง ผู้ เพิ่นเป็น FC เกาหลีนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าจริงเอาจังซี่ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากซื้อทั้งแบบเตาแก๊สปิกนิก แบบที่ใส่แก๊สกระป๋อง แล้วก็อยากซื้อแบบเตาไฟฟ้ามีบ่ว่าซั่นสาวน้ำยืนก็เลยบอกว่าร้านเมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้งมีสุอย่างสุแนวอุปกรณ์ซอยทำมาหากินพี่น้องปะไปเบิงไปเบิงนี่สาดให้พี่น้องเฮาเบิงนำนี่ว่ามีหยังแหน่มีหลากหลายคือเว้าสู่ฟังมื้อวานพี่น้องอย่าว่าจังซั่นจังซี่เถาะเพิ่นเป็นสปอนเซอร์สาวน้ำยืนมา 20 ปีแล้ว คือจัดรายการวิทยุเนาะพี่น้องเนาะก็มีสปอนเซอร์ มีสปอนเซอร์ก็คือธรรมดานั่นล่ะพี่น้องกลับมาเบิงมาแย่งนี่มีเบิดเด้อพี่น้อง อยากขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวค่ะเนี่ยเคาน์เตอร์ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ไง นี่ไงเตาไฟฟ้าเยอะแยะเลยเนี่ย นี่ละแน่มื้อนี้โชคดีเจอยู่พอดี สวัสดีค่ะเจ สวัสดีค่ะอุ้ยขออนุญาตคุยกับเจเลยเดี๋ยว เปิดไมค์ก่อนพี่น้องเอ๋ย เปิดไมค์ก่อนวันนี้โชคดีนี่คือเจ๊หน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ปิดไมค์ก่อนเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องคะร้านสปอนเซอร์สาวน้ำยืนเองกะถ้าเฮาบ่มาสนับสนุนสปอนเซอร์เฮาเฮาสิไปไสแม่นบ่พี่น้อง ก็ต้องมาที่นี่
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจค่ะทว่าสันมื้อนี้โชคดีพี่น้องค่ะ ขอคุยกับเจนิดนึงก่อนเราจังไปเบิงเตาไฟฟ้านะคะเพราะว่า
จ้ะ
FC เกาหลีเพิ่นอยากให้ซื้อให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ
แต่เจคะ ร้านเมืองทองเครื่องเย็น
ร้านเราเหรอคะ
ร้านเราตั้งมากี่ปีแล้วนะคะเจ
ก็ 26 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เรามาบริหารที่นี่ค่ะ
นี่
ก็จากห้องเปล่าๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยการสนับสนุนของลูกค้าเนาะ
จ้ะ
เขาก็มาเขาก็อยากได้ของที่มีคุณภาพ เราก็เลยนำสิ่งที่มีคุณภาพ
ค่ะ
มาให้ลูกค้าที่เนี่ยจับต้องได้ในราคาไม่แพง
ค่ะ
แล้วก็เราเน้นว่าความคุ้มค่าประหยัดราคาแล้วก็คืนทุนพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ลูกค้าบ้านเราเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยหาทุกแบรนด์ที่มันดีที่สุดมาอยู่ในเรา <laughs> แค่นั้นเองค่ะ
ก็คือมีทุกอย่างตั้งแต่ตู้แช่ตู้เย็นตู้แช่มินิมาร์ท
อาใช่ค่ะ ค่ะ
มีเคาน์เตอร์สแตนเลส
ใช่ค่ะเพราะลูกค้าเจ๊น่ะมีตั้งแต่รถเข็นริมทางคนเดินถนนคนเดินเปิดท้ายขายของตลาดแม่ค้าค่ะ
อะไรอีกนะคะเจ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะลูกค้าต่างอำเภอที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
เราขายของอะเราจริงใจเอางี้เสีย
ค่ะ
แล้วก็ คือคัดพยายามคัดดีที่สุดหาดีที่สุด ในซีรีส์แต่ละปีเนี่ยมาให้เพราะฉะนั้นของในร้านน่ะจะไม่แพ้ของที่กรุงเทพแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาแล้วก็พยายามต่อรอง บริษัทเอาของดีๆมาลดอย่างเดือนเนี้ยก็มีโพรโมชันที่นิดหน่อยอยากจะซื้อให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะ
ค่ะพอดีเลย
แนะนำเลยเพราะว่าเตาตัวนี้เนี่ย
<chuckles>
มาตรฐานทั่วไปเนี่ยจะประมาณ 1,500-1,800 วัตต์
ค่ะ
แต่เจ้ใช้มาแล้ว
ค่ะเจ้ค่ะ
เจ๊ถึงนำตัวนี้มาให้แนะนำให้อุ๋งอิ๋งใช้เพราะว่าเจ๊ใช้มาแล้ว4-5
กัน นี่ จ้ะ
ปี
อืมค่ะเจ้
ไม่เคยพังใช้อยู่ที่บ้านกินสุกี้มาตลอดเพราะเจ๊ทำกับข้าวเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจทำกับข้าวกินเองเนี่ยพี่น้องค่ะเจจ้ะ
แล้วก็ จ้ะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีตั้งอุณหภูมิตั้งโปรแกรมได้
ค่ะเจ
มันไม่กิ๊กก๊อกนะเพราะว่า
มาซูมใกล้ๆกับเจเลยจ้ะ จ้ะ
หม้อเนี่ยเราก็แถมแบบหนาค่ะ
หม้อสแตนเลสยังแถมเหรอคะเจ
แถมให้เลย
พี่น้องโชคดีแฮง
ดูหนานะไม่บางนะถ้าบางมันจะไม่เคาะเสียงจังสีเนาะพี่หน่อยเนาะ
แม่นบ่เจ <chuckles> ใช่ไหมไม่พี่น้องคะมื้อนี้ว่าจะมาซื้อหม้อนำเด้
แบบดังด้วยเนี่ย เออ แล้วก็หน้ากระเทาะก็ดี น่ะเออ
เพราะว่า FC เพิ่นบอกว่าเมื่อวานนี้น่ะมีตะแกรงที่เราบอกว่ามีใครจะ สนับสนุนเพิ่มเติมไหม FC เกาหลีก็เลยบอกว่าตะแกรงก็เอาหม้อนำว่าซั่น
อืมอันนี้แถมไปพร้อม
ก็เลยบอกแต่นี่แถมไปเลยเพราะฉะนั้นบ่ได้ซื้อหม้อพี่น้องแถม
จะเอาไปโลด
อุ้ยเอาไปโลดว่าซั่นอย่างหนาอย่างดีสแตนเลสอย่างดีนะคะพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็แบรนด์เนี้ย
ขายของคุณภาพพี่น้อง
ได้มก แล้วก็ประหยัดไฟเบอร์5เตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ค่อยมีใครได้เบอร์5
ค่ะ ค่ะ
3ดาว
อืมค่ะเจ
ที่เราใช้เนี่ยแต่อันเนี้ยทน
จ้ะ
แล้วก็มีโรงงานตัวเอง Lucky Flame ก็คู่ประเทศไทยมานานเนาะจ้ะที่ร้านเราก็เลย
ค่ะจ้ะ สุดยอด
ใช้มาดีเจ๊ก็เลยเอามาให้ลูกค้าที่นี่ใช้
สุดยอด ขอฟัง
ลูกค้าลาวเยอะมากนะซื้อรุ่นเนี้ย
ใช่ไหมเจ
ค่ะเขาไปขายแจ่วฮ้อนอ่ะเปิดร้านแจ่วฮ้อนชอบ
อืม ขาย แถวปากเซแถวอะไรเป็นลูกค้าหมดเลยพี่น้องคะ
ใช่ค่ะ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 
มาค่ะมาสื่อพี่ได้พี่น้องค่ะพี่น้องทั้งลาว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เจ๊คะ
ค่ะ
พูดมาเสียขนาดนี้เราแบบ ขอชมราคาเนี่ยค่ะเจ๊ <laughs> แพงไหมเอ่ย <laughs> ค่ะ
<laughs> อันนี้เจ๊ ลดให้เลยค่ะนิดหน่อยเหลือ 1,990 นะคะ
แถมนี่ด้วย
ให้ แถมด้วยแถมด้วยเตาด้วยพร้อมกล่องไปเซ็ตเลยค่ะ
เตาด้วย จากปกติไม่ใช่นะเจ้
ไม่ใช่ให้พิเศษ
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ให้พิเศษไม่ต้องถามราคา 2,000 อัพก็ให้ตอนนี้ให้ 1,990 เอาไปเลย
ต้อง 2,000 กว่านะจริงๆนะเพราะว่าหม้อใบนึงนี่ก็หลายร้อยเลยดิพี่น้อง
เอา ก็ แถมไปน้ำกันเนาะ
แถมเป็นน้ำกันเจ้ว่า
จ้าแถมไปน้ำกัน
อุ้ยขอบคุณค่ะเจ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะจัดเซตให้อุ๋งอิงใช้เลย
ขอบคุณค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ
ค่ะใช้ต้องใช้ของดี
แน่ถูกต้อง
คุณภาพกินแล้วไม่เป็นมะเร็งจ้ะรับรอง
จ้านี่ต้องเป็นแบบนี้ของดีแห้งพี่น้องเจ๊เคาะยังไงนะเมื่อกี้แกะเจ๊
นี่เลย
แน่ดังดังดี
นี่ดังดีจ้ะ
โอ้พี่น้องค่ะสุดยอดเอาจัดให้เฮากะจัดจ้ะจัด
เดี๋ยวเจ๊จัดให้จ้ะ ค่ะเจ๊จะจัดใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะให้นิดหน่อยไปมอบให้น้องอุ๋งอิง
จ้ะ จ้ะ จ้าจัดให้เลยแล้วก็ในส่วนของตะแกรงก็จะซื้อเพิ่มให้นะคะ
ค่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเจ๊จะแถมอันนี้ให้อุ๋งอิงใช้ด้วยเนาะ
เพราะว่าจ้าอะไรเอ่ย
มาพอดีเดือนนี้
<laughs> อีเจใจดีพี่น้อง
มันเป็นโปรม้าลายค่ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งเจ๊จะจัดหนหนึ่งซื้อครบก็แถมน้ำเดี๋ยวเจ๊จะให้อันนี้ไปด้วย
ค่ะ นี่พี่น้องคะเห็นบอกแล้วว่าสปอนเซอร์เราใจดีนะคะ
จ้า
เพราะฉะนั้นนี่เลยเจ๊จะแถมให้ด้วยจ้ะ
เดี๋ยวเจ๊จะแถมเซตนี้ให้อุ๋งอิงใช้นี่เป็นหม้อเป็นแก้วเก็บความเย็นร้อนนะคะเก็บได้8 ชั่วโมง
ทั้งความร้อนความเย็น
ใช่ค่ะ
น้ำอุ่นอีหลาเลยนี่พอดีเลยจ้ะ
ได้เลยได้เลยแล้วก็อย่างฝาแบบเนี้ยถ้าเราปกติเรางัดแตกมันบ่
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเกลียวไม่แตกเจ๊ใช้มาแล้วทุกอันเนี่ยก่อนจะมาขายเจ๊ใช้มาหมดแล้ว
พี่น้องค่ะขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะขอบคุ้ณค่ะ
<laughs> เทสมาหมดแล้วอันนี้เดี๋ยวเจ๊ให ไปให้อุ๋งอิงแล้วกันเนาะ
จ้าแน่ฝากให้อีหลาอุ๋งอิงน้ำนะ
จ้าจ้าฝากไปน้ำ จ้าเอาไปเลยจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะแน่พี่น้อง้
อันนี้ให
มีแถมแล้วก็ฝากไปให้อีหลาอุ๋งอิงนะคะเนี่ย
จ้าจ้า
เจ๊หน่อยที่เมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้งนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนิดหน่อยมากเหมือนกันจ้ะ
จ้ะ บัดตานี้ก็สิได้ไปจ่ายเงินเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณ FC เกาหลีนะคะที่ฮักอีหลาแห้งนะคะเพิ่นเห็นแบบหลายๆคนติมาเนาะว่าถ้าเป็นแก๊สกระป๋องเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วเจ้มาตรฐานเนาะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ของดีมาตรฐาน
ลูกเจ๊ก็ถือไปเข้าค่ายเหมือนกันค่ะ <laughs> กับข้าว
เต้นแห้งฮ้อนแดด
แมนสายเต้นบ่เป็นหยังเพราะว่า ของอันเนี้ยเราก็ห่วงลูกเราเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าก็ต้องใช้ของดีแก๊สกระป๋องก็ต้องเอาลัคกี้ให้เหมือนกันค่ะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ถามมาว่ามีส่งไหมอะไรไหมยังไง
ลูกค้าถามว่ามีส่ง
อ๋อถ้าซื้อสินค้าเรามีส่งนะคะ
ไหมคะเจ้ บริการจัดส่งค่ะค่ะ
จ้า ได้เลยไม่มีปัญหาค่ะค่ะ
ไกลๆบ่มีปัญหาค่ะขายออนไลน์ค่ะพี่น้อง
จ้าทักมาได้ค่ะ
<laughs> เอาละเด้อ
อันไหนช่วยกันได้ช่วยกันค่ะพี่น้องจ้ะ
หลายคนก็สิ จ้ะหลายคนก็สิบอกว่าให้แม่น้ำยืนเด้อมาซื้อมาสิ <laughs> ดีคือกันเด้เนาะจะได้มาหาเจบ่อยๆ
จ้า จ้า
จ้ะขอบคุณมากค่ะเจ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะโชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ เจ้ขายให้เองเลยพี่น้องมื้อนี้ไปเราไป
ค่ะค่ะค่ะ สู้ๆเนอะ <laughs> ไปค่ะ
ชำระเงินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตัวนั้นเจ้แถมให้ฝากไปให้อุ๋งอิงส่วนเซตนี้ จ่ายเอาตะแกรงน้ำเด้อจ้ะเด้อเอาตะแกรงน้ำว่าจังไดค่ะมือกลองนี่เอาตะแกรงน้ำจ้ะ
อันนี้เจ้ให
ว้าวเจ้
้นิดหน่อยกับ แฟนนิดหน่อยปีใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะเจ้ขอบคุณค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทำการค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ ไปไหนมีแต่คนรัก
ค่ะ
ได้ลูกค้าเยอะๆเด้อ
ขอบคุณค่ะเจ
จ้า ดี้จ้า
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
จ้า อืม
นี่เจแถมให้เจฝากเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ อยากได้นำกันบ่คะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณเจหลายๆค่ะเจขอบคุณค่ะ
จ้าจ้ายินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่น้องค่ะ ใจดีหลายเด้อค่ะ ใจดีหลาย
แต่เฮ็ดงาน
จ้าจังไดก็
ยามแลงนี่แต่เปิดเบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งตลอดเบิ่งแม่นจ้ะมักหลายอุ๋งอิ๋ง
อีหลีบ่ พี่น้องพี่น้อง ตอนนี้อยู่เมืองทองเครื่องเย็นนะคะ
หนูว่าถ้าแม่นถูกรางวัลที่หนึ่งสิจ้างอุ๋งอิ๋งให้เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะว่า
จ้า อีหลีบ่
แม่นเลามักแรงผัวหนูน่ะ
เรามักแฮง
แม่นเลามักเบิ่งยามมื้อแลงเลิกงานมาต้องเบิ่ง
ฝาก
ตีหนึ่งตีสองจั่งนอนบางเทื่อเลาเบิ่งแม่นเบิ่ง
จ้ะ กะเบิ่งคือกัน พี่น้องคะพนักงานอยู่เมืองทองเครื่องเย็นเทรดดิ้งนี่กะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อเราเป็น FC บ่เป็นธรรมดา คุณสามีก็เป็น FC เราติดง่อมแง้มเลย
แม่นจ้ะมักหลาย
คือเลิกงานปั๊บต้องไปเบิ่งทันทีเราอยู่เดิกนำ
แม่นค่ะต้องเบิ่งเดิกนำเวลาเพิ่นเบิ่งใน
ป๊าดพี่น้อง
YouTube เพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งขนาด
จ้ะสุดยอดบ่พี่น้องคะนี่แหละเนาะ
ค่ะ จ้ะ
FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งมีอยู่ซุหม่อง
มีซุหม้องแม่น
ร้านเมืองทองเครื่องเย็นก็มี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
แม่นจ้ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
ค่ะ